สวัสดีค่ะทุกคนช่ององอิงอุงกันเลยแล้วโอ๊ะต้องมีค่าปกคลิปด้วยช่ององอิงอุงอุงอีกแล้ว ท่าอะไรดีอะ องอิงอุงอุงอีกแล้วกัน อิงอุงอุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าเหมือนเดิม สิ่ง ที่เราชอบที่สุดก็คือ อยากได้คนติดตามเยอะๆอะไรแบบนั้นแต่ไม่ได้เป็นมีแค่เจ็ดผู้ติดตามคนนั้นแต่ว่าเราก็ดีใจอยู่นะคะ
อืม
อย่างแรกเลยนะคะที่เราจะมาทำก็คือ
อืม
เราก็จะมาแต่งตาค่ะ แต่ว่าตอนนี้หาแปรงแป๊บนึง ค่อนข้างลุกมากเลย ทุกคนไม่เห็นหรอกว่าอยู่ไหนนี่
จักรยานนะตอนเช้า
เอ้ย
เออ
ก็มันจะถึงนี่แหละ
ต้องหาเลขสองกัน
โดมีการนะคะ ซื้อคือนาเนลู ยูวชิจา ขอเติม ตรงนี้กัน คือมันไม่มีแปรงเว้ย โอ้ย ว้าทำไมแป้งมันเป็นอย่างนี้ ตากว่าทุกคน
อ๋อฉันลืมบอกแกไปเรื่องหนึ่งคือว่า พวกเพื่อนเพื่อนของแก เฮียหนวด ยุนยออุนน่ะ เออคือมัน จะได้เป็นแพะแทนโซยอนจองคนของฉันน่าจะกำลังเก็บตัวอย่างจากมันอยู่นะ
สวย
เดี๋ยวซื้อเลขอะไรเนี่ยรอบเนี้ย
ฮะ
ดูไอ้นุ้ยแม่งซื้ออะ ซื้อเยอะมากอะรอบเนี้ย
ใครซื้อ
นุ้ย สองร้อยคูณสองร้อยคืออะไรพี่โอ๊ต สองตัวเองนะ
กับกลับไง อ๋อมันมีโต๊ดด้วยเหรอ
เรียกตัวโต๊ด
อ๋อบนล่างหรือเปล่า
อืมคงจะบนล่างอ่ะ
โอ้โห อะไร แสดงว่ามั่นใจเหรอ
ก็คนนั้นน่ารักยัง เหมือนอุ๋งอุ๋งมั้ง ถ้าถึงเราชื่ออุ๋งอิงเพราะว่า จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะแม่เราอ่ะจะให้ชื่อว่าอิงแต่ว่าเขาอ่ะไม่เอาอ่ะคือตัวเรา เกิดเดี๋ยวเกิดมาเดาพ่อก็เลยให้ชื่อว่าอุ๋ง
อิงกินข้าวไข่เจียวอ่ะ
ไม่เอาอิม
เออ
<laughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
รู้แล้วใช่ไหม ข้าวคอทอดใช้ใหญ่กินแล้วดีแล้ว
จริงๆตอนแรกเราจะตั้งชื่อว่า อุ๋งอิงใช่ไหมเพราะว่าเราคะเป็นคน เออเป็นเออ เออเนื้อสายเออมันไม่รู้เนื้อสายอะไทยอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะสามเชื้อ สามเชื้อสายนะคะเราก็เลยพูดญี่ปุ่น บ่อยนะแต่ว่าไม่รู้นะคะว่าญี่ปุ่นมันต้องมีอะไร อิตาดากิมัสเอ่อคอมบอกว่า เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเราไป อะไรกันดี วันนี้นะคะเราจะทำ one day wish one day one day wish อุ้งอิง กันนะคะเย้ ไป สิ่งแรกนะคะที่เราชอบทำมากที่สุดก็คือ แต่งหน้า แต่ว่าช่วงนี้เราก็แต่งหน้าไปอยู่แล้วนะ ก็เลย จะมาลงเติมบำรุงนิดหน่อยนะกัน โละมากเลยอะ
อิง
ฮะ
ถามพี่ซิว่าไม้กวาดอีกอันห่างตัวละ
อะไรแม่ ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
พี่เป็นไร
จะลง YouTube ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ ใส่แว่น อันนี้คือที่ตั้งกล้องของเรานะคะ เท่มากของเราเอง อืมใช้ดีมากเลย ไม่ <laughs> แต้มลงไปในหน้าเรา คือเราชอบทาตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ ทาลงคอ ว้ายว้ายว้ายเขาว้ายว้ายว้าย ถ้าเราทาตรงนี้เห็นเหนียงไหมคน มันเห็นเหนียงเราไหม นี่คือเนื้อของเรา ว้ายว้ายว้าย นี่อะไร อ๋อสิว <laughs> อ่ะทุกคน Have a day wish อุ้งอิงกันค่ะ เราจะไปหาแม่กัน อยู่ข้างบนเลย เนี่ยด้านบนเลย ขึ้นบันไดอยู่เนี่ย <laughs> โอ๊ย ฮะ
ข้าวยัง
ก็เริ่มหิวนิดนึงอ่ะแม่แต่ว่าคนหิวบ่อย ขนาดว่าตาก็ต้องกินขนมปะ
กินฟุตลองมาก
กินทุกคน
ไม่ได้กินฟุตลอง
ทุกคนเขาไม่ได้จ่ายนะเซเว่น <laughs> เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> คุณแม่วันแม่วันนี้หนูทำคลิป คลิป One Day with องอิง อย่างแรกนะคะเราก็มาเต้นไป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 เราเล่น เรานะคะเป็นคนชอบเล่น TikTok มากเดี๋ยวเราเต้นให้ดูเลย ว่าฝีมือเราไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ มันยังตั้งก็สัก Se acabó, la tanina kaboru sabe, yata yata yata, สองหนึ่งบาโบ เออมันมีให้หนึ่งเต้นอย่างเงี้ย เอ๊ะยังไงอะ วีวีว่า
ไปซักผ้าถูพื้นก่อน
เออเราชอบเพลงนี้มากเลยเต้นอย่างเงี้ย เออจำไม่ได้ Bum but again, but got it. For bum but again, but I got it. For bum then again, but got it. For bum, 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 bum. ตาเด็กๆจะแล้ว เรานี่คือห้องของเรา อยู่กลางห้อง นี่คือห้องของเรา นี่ไงอย่างแรกเลยนะคะ มาได้ของเล่นเป็นพยาบาล จานเป็นพยาบาลคน เนี่ยพี่เราแก้เลข มา จากสี่สี่แปดแปดกลายเป็นแปดสี่แปดแปด เออรู้ไหมว่าฉันเจอ ลูกกอล์ฟแต่ฉันไม่มีไม้กอล์ฟ แม่ แม่หนูเจอลูกกอล์ฟ เอ้าแม่อยู่ไหนอะ อ๋อแม่น่าสิแล้วแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวเรานะคะเป็น เป็นคนที่ชอบเล่นเกม League of Legends นะคะแล้วก็เลยใส่หมวก ทีโม่ไปดูดีกว่าเพราะเราชอบทีโม่มาก เราเป็นคนที่ชอบทีโม่มากเลยนะคะคือในห้องเรานะคะมีลูกทีโม่เยอะมากเลยแต่เราไม่ให้ทุกคนดูนะคะว่าเรามากทีโม่ถอดก้าน แต่ไปหาแม่กัน ดูหน่อยสิว่ามีอะไร กินมั่ง หิว <laughs> หิวตลอดเวลาเลยเนี่ยเรา เอ้าหาแม่อยู่ตั้งนาน หิวอ่ะ
เจียว
อืม
กินข้าวไข่เจียวปะหรือว่า
ไม่เอา เอาไส้กรอก เอาไส้กรอกลงควันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่เราทำอะไรอยู่ เฮียตีทำอะไรอยู่ พี่ของเรานะคะไม่กล้าออกกล้องเพราะว่าเขาอายกล้องมากเอ้า ก็เลยไปหาพี่ดีอ่ะไปด้วย แม่มีคนโทรมา
อยากผมสวยต้องไปให้สุด แต่การตัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผม
เล่นในฟังกัน แล้วไม่มีไม้เล่นปิงปองนะคะแล้วก็เลย
ใช่
เล่นกับกำแพง ก็ได้ เดี๋ยวเราไม่เล่นปิงปองเราเล่นปิงปองไม่เก่งนะ
คือน้ำยาให้ เป็นแบบนั้น
อ้าวทุกคนเห็นไหม
เขามาคู่กันเหรอ อ๋อ เออก็อยู่หน้าร้านอะประกอบ
ทุกคนเห็นทันไหม เล่นแค่นี้ทุกคนเหนื่อย ถ้าวันนี้หนูทำคลิปวันนี้ ทุกคน แล้วของเล่นกัน
อิงก็กินแล้วนี่
ฮะ
อิงก็กินมาม่า
หนูหิว หิวแล้ว หนูหิวแล้ว มาพี่ตีมาเรื่องของเราของพ่อหนูหน่อยเนาะ มัน
ฮะ
เนาะ
อะไรครับ
เสียงพี่มิ้นโอเค
ในราคาพิเศษ สองชิ้นสี่สิบบาท ปกติ สี่สิบแปด บาท ประหยัดไปถึง
ฟังค่ะ
แปด บาท สินค้าที่ร่วมรายการได้แก่
ทุกคนฟังนะคะ
พายไก่ พายสับปะรด
ฟัง
พายข้าวโพด พายผักโขม พายเห็ด ลูกค้าสามารถเลือกชำระได้หลายช่องทาง
ให้ทุกคนฟังเสียง
ไม่ว่าจะเป็นเงินสด
ให้ทุกคนฟังเสียงก็คอมเมนต์มาว่าเสียงพี่มิ้นดีเปล่า
ทรูมันนี่วอลเล็ต หรือบัตรเครดิต
ทุกคนนี่ก็คือทุกคนนี่คือพ่อใช่ไหม
หากลูกค้ายังไม่สะดวกทานในตอนนี้ หรือถือไปไม่หมด
อิงกินมาม่าอะไรนะ
ลูกค้าสามารถกดสั่งเซเว่นเดลิเวอรี่ให้เราบริการจัดส่งให้ที่บ้านได้นะคะ
หมดถ้วย น้ำซุปเหลือนิดนึง
สั่งง่าย ส่งฟรี ส่วนลดเพียบ
เห็นตั้งแต่เช้า
ขอให้เราเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในการดูแล
โอเคทุกคนไม่ต้องฟังแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหนื่อย ไงทุกคนสิ่งพี่มินดีไหมถ้าสิ่งพี่มินดีคอมเมนต์ ไปแลกของเล่นกันพี่จี้ละ ขึ้นบนกันอีกรอบนะคะอยากได้ของเล่นมาก <laughs> นี่คือกระจกของเรา เฮ้ยอีกสองคน แม่ ดูแม่ I'm proud อันนี้เราเห็นอันนี้แล้วก็เราถืออันนี้แล้วก็ไปเห็นอันนี้ เฮียตีเล่นของเล่นกัน เหนื่อยมากเลยทุกคน
นี่ยังถ่ายอยู่นะเนี่ย
ฮะ
ถ่ายอยู่เหรอ
อืม คุณดูจะเห็นว่าพี่จิ๊บเป็นคนน่ารัก เดี๋ยวให้ทุกคนดูชีล่าของพี่ติ๊บนะคะ อ้าวทุกคนเห็นหลังพี่ติ๊บแล้ว อ้าวทุกคน เห็นหน้าพี่ติ๊บยังถ้าอยากเห็นหน้าพี่ติ๊บอีกครั้งนะคะ คอมเมนต์มาเยอะๆเลยเดี๋ยวคลิปหน้าจะเปิดพี่ชายให้ดูเลย โอเคทุกคนแค่นี้แหละ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง อุ้งอิงอุ้งอุ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย いただきます。